สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำนะครับ อหอยครางครับ ตัวนี้ผมหามาเองนะครับเมื่อตอนเย็นนะครับ ผมหาแถวสะพานหินกบ แถวแถวท่าเรือเกาะไข่ชุมพร ครับ วันนั้นผมไปเย็นมากแล้วนะครับ มันก็เลยมืดหาได้นิดเดียว อันนี้จะเป็นแบบตัวเล็กนะครับ โดยปกติเนี่ยเราก็จะเห็นที่ตัวใหญ่กว่านี้ แล้วที่ตรงเนี้ยนะครับ ผมต้มนานไปหน่อย มันก็เลยสุกจริงๆอะครับอืมแต่รสชาติโอเคนะครับ ไม่เหนียวนะ คล้ายกับหอยแครงอะครับ จริงๆมันก็เป็นตระกูลเดียวกันนะครับ ถ้าให้ดูทรงดูอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกันครับ อร่อยครับ วันนี้ผมทำอะครับ มันจะไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ด เหตุผลเพราะว่าผมกลับมาจากหาหอยตัวนี้มันมืดมาก ก็เลยหาพวก เครื่องตำน้ำจิ้มเนี่ยไม่ทันก็เลยต้มกินแบบนี้เลยครับ อร่อยครับ มันสดมันหวานมันหวานมากมันกรอบมันหนึบจริงๆครับ ผมไม่แน่ใจว่าพวกพี่เนี่ยเคยได้กินกันไหมครับ บอกเลยมันก็เหมือนกับหอยแครงเลยครับ ไม่ได้ต่างกันเลย ใครยังไม่เคยแนะนำครับ ยิ่งตัวใหญ่ๆยิ่งอร่อยเลยครับ ยิ่งกรอบคำเดียวนี่คือเต็มปากเต็มคำเลยครับ ตัวหนึ่งอะครับ แบบโอ้โหแบบฉ่ำมากอะเอาน้ำจิ้มราดลงไปในฝาแล้วก็กินนะพี่ โคตรอร่อยเลยบอกเลยจริงๆหาตัวใหญ่ๆเลยครับ ซื้อแบบตัวใหญ่ไปเลยมากินนะครับ แนะนำครับ